สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับคำภาพประโชคปู่ดำนำโชคนะครับเนาะ แอดกับลูกศิษย์ก็ได้มา ขอวันศีลวันพระนะมาขอเลขฮานอยเนาะ ไปไกลๆเลขไปไกลๆเลขฮานอย ส่วนองค์ปู่เนาะ ก็ ได้ประมาณนี้ครับ เบิ้งเต้นล่มเลย ล่มแห้งหลายเต้นล่มต้มเลยครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็ประมาณนี้ครับ ฟ้าสลัวครับฝนตก เพิ่งหยุดครับ ลูกศิษย์ลูกหาก็มาจังหันจังเพนเนาะ แอดก็มาจังหันจังเพนแล้วก็เลยมาขอ โชคขอชัยจากปู่เพิ่น เนาะเพื่อไปไกลๆหรือว่า ไปน้อยนะครับเนาะ กาเลขปู่ดำกาไปน้อยจนถึงสิ้นเดือนนะครับไอ้ที่ไปไกลๆเนาะแอดก็ลงให้ ทั้งเพจทั้งนั่นทั้งช่องแล้วเนาะเรียบร้อยแล้ว นะครับ มาลุ้นกัน เนาะ70ก็เข้าอยู่ตลอดนะครับเนาะ ที่7บวก0เนาะของปู่ดำก็ได้เนาะ บัดนี้มาเบิ่งแอดจุดธูปมื้อนี้ สิเป็นจังได จะเข้า หรือจังไดตรงกับเลขปู่ดำบ่เนาะ มาอยู่ที่พุ่มโบสถ์ หม่องสร้างองค์ปู่พญานาคทั้งสององค์นะครับเนาะ อีกสักครู่เนาะ จังมารับชมไปพร้อมๆกันกับแอดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ว่าธูปเลขตัวแรกตัวสองมันสิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ
ของ บาทหนึ่งเดี๋ยว1,000
เอา70 70ได้เท่าไหร่
ได้5 บาท
ได้5 บาท
870ได้บาทหนึ่ง
บ่
เกือบตลอดชีวิต
แอกซื้อบ่บาทเนี่ย
บ่ได้ซื้อ
เอาเพิ่นก็ว่าไป
ก็เลขที่แอกบอกปีบางยามาเขาฝันบอกบิ๊กซี่3ตัว
เอาเพิ่นก็ว่าไปได้ทั้งเดือนมาแม่นบ่
ก็เลย
ว่าไปจนฮอดสิ้นเดือนเลยจนกว่าเราสิมาเปลี่ยนให้
แม่น โอ้ไปฮอดสิ้นเดือนเลย
แม่นจนกว่าเราสิมาเปลี่ยนให้แล้วว่า
มื้อนี้ก็เฮาก็ไปเรื่อยๆจนฮอดสิ้นเดือนเนาะ
ได้1,400
มาชมตอนวันพระบรรยากาศเนาะครับบรรยากาศวันศีลวันพระขอโชคขอชัยเนาะพี่น้องเนาะ70ก็มาดูเพิ่นว่ามาทั้งเดือนเด้อปู่ดำเพิ่นก็ว่ามาทั้งเดือน มาจนถึงสิ้นเดือนจนเพิ่นสิมาเปลี่ยนให้นะพี่น้องเนาะ มาทั้งเดือน เลขน้อยๆนั่นล่ะน้อยๆห้าน้อยห้าน้อยเล่าวนั่นล่ะไปไกลๆเพิ่นว่าเนาะ ไปไกลๆไปไกลๆสักก่อนเพิ่นว่าเนาะ คนก็ มาดูไทยได้7บวก0เพิ่น ไปไกลๆไปไกลๆเนาะพี่น้องเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อ พิจารณาเอาเนาะที่แอดเอาลงให้กะพิจารณาเอา มานี้เมื่อนี้แอดก็มาขอ มาแล้วพี่น้อง มาอย่างคักเลยพี่น้อง มาอย่างคักเลยพี่น้องพุ่นน่ะ ปาดมาอย่างงามเลยพี่น้องศูนย์อยู่กลางเลยพี่น้อง40แล้วพี่น้อง เอาคือเป็นเลข40บาทเนี่ย แอด40ตัวที่3มาเห็น
ว่านกองเขาเสียแหม่
เออ มาพี่สัน มา กองเขาเสียจังไหนเดี๋ยวนี้มาบอกฟังในเป็นยัง
บ่เมื่อวานนี่แม่ล่มบักแห้งหนึงเนาะถ้าเขาบ่ไปเราไปแตะกองเขาเนาะเขานัก
พระถาอันพระถาดอยู่คือเก่าสวยงามคือเก่าแต่ว่ากองเขาเสีย กองอันราคากองเขาเท่าไหร่คะยาย
40 บาท
40 40
มันเสียไปใส่เห็นบ่บัดนี้
บ่เห็นเลยกองเขา
ย่างน้ำหาบ่เห็น
น้ำหาเท่านี้บ่เห็นเลย
แม่นถ้าว่าหมาค่ะผ้าเขาต้องซักอันนี้ผ้าเขาบ่ซัก
เอาคือวางสั่น บ่เห็นกองเขาเล่นบ่เอามาเบิ่งเอามาเบิ่ง
แม่น ใส่ได้มือเดียว
บ่มีกองเขาบ่มี
เอาของเขาบ่มีแล้ว
หนาวห่านขึ้นสูงๆเลยบ่
แม่นกองเขาบ่มีแต่ว่าน้ำกินน่ะมีอุ้ยขนคิงลุก
สูงบ่ได้
เอาราคาทิปเขาเท่าไหร่ก็40บ่
40 บาท
แม่น 40 บาท
เอา 40มาตรงกับเลขทูปตัวเนาะ
ที่เขาหาย
เมื่อวานก็มากองเขามากองเขาก็เสียอย่างนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นสิบอกเลขบ่เนาะตัวใด
จังหวัดล่ะมีแต่กองเขาได้เสียแหม
เอาคือเป็นเลข
มึงดูมาตรงนี้เขากำพร้อมดิ
คือเป็นเลข 6คือเลข9
เขาดำดิหมู่บ้านเอาเขาดำมาเต็มติบ
แม่น
ที่แม่เฮ็ดให้
เต็มติ๊บเขาอิหยังก็อัน
เขาดำเขาขาว
หม้อเอื้ออันถ้วยอิหยังก็อยู่คือเก่า
อยู่คือเก่า
บ่มีแต่กองข้าว
มันมีแต่กองเขา โอ้ย40ก็ซื้อไว้ตัวเนาะ
มันขึ้นมาแล้ว405
เออ 406 เลย
อยาก
ก็ต้องจุดเลย ถูก ถูกผู้ใดคือแม่นคักแท้
ทูบปูเอามาเนี่ยนะ
โอ้ ขนาดขนาดให้จุด
ทูบ คำผ้าเนี่ยเอามา
เลข
อยากมาจากเอามาแต่ไส
มันหยดไข่ไง
เอา จังมาถามว่าแอกเอาธูปมาบ่ซั่นน่ะก็เลยอ๋อน่าจะเอาธูปไปว่ะ
อีหนุ่ยมึงอยู่เอฟโฟลงหันแล้วสิเขียนเฮาบ่
เขียนแล้วเนาะสู ได้ย่างกูละมึง
<laughs>
ตรงวิ่งที่
สิถ่ายคลิปแม่หนุ่ย
โอ้ยดังพร้อม
คอนเทนต์
พันไหลพร้อม
เนาะเอาลงคลิปเดียวไหมเอฟโฟนดังดี
นี่เห็นบ่โอ้งามเลยพี่น้องเลขใดอ๋อเฮาเห็น
406
เขาก็ยืนอยู่น่ะมันเป็นเลข
405
เป็นเลขหาแต่ที่จริงมันเป็นเลขหก
เลขหกเด้นี่
เป็นเลขหก
แน่เลขหกเป็นวันอยู่นี่
แต่บ่จริงมันเป็นเลขหาไงแต่มันเป็นเลขหกอะ
นี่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 ตัวนี้บ่ใหม่นี่เป็นเลขหกนี่เห็นบ่
อืม
นี่เป็นวันอยู่นี่ลองจุดไหมรู้ว่าสิได้บ่
บ่ใหม่บ่ใหม่
บ่ใหม่ดอก เห็นบ่
ซ้ำนั่น
กันเออแม่นอยู่40
จุดข้างล่างดู
เอาจุดข้างล่างแล้วเบิ่งคันจุดได้เหรอ
บ่ไหมมันเปียกแล้ว
เคยเลยเด้เคยจุดก็บ่ใหม่
แต่ว่า แต่ว่ามันก็ไหมแต่มองเลขอันนั้นเด้ข้างเทิงมันก็บ่ไหมหันเห็นบ่ไหมเครื่องหนึง
ในเครื่องเดียวนี่เป็นเลขหกเป็นวันอยู่นี่นี่ แต่ว่านี่งามเลยเนาะเลขหกเขียนชัดพร้อมนี่นี่เลขหกเด้นี่
604
604หัว
406แม่เลขมาก
จัดตัวมาชอบก็เอาตัวเนาะ
ชอบก็ซื้อ
ชอบก็ซื้อเด้อพี่น้องเอา
306 0603บ่ซื้อ
แม่นเอาทายเอา
เนาะแม่อัน
พี่น้องเด้อจุดธูปก็ได้อยู่ที่ 406 นะครับใหม่มาเครื่องหนึงก็เศร้าใหม่เลยนะเพิ่นอาจจะให้ 40 หรือว่า 06 เนาะครับก็เลย
ให้ข้างล่างปูเด้อปูที่เขาลูกหลานให้เด้อละปู
ได้อยู่ที่ 406 604 นะครับเนาะวันนี้ไปไกลๆนะพี่น้องเนาะชอบก็จัดเนาะมันสิเป็น 07 06 ก็ว่าไปพิจารณาจะได้ขาวก่อนลงทุนเป็นการเสี่ยงสูงนะพี่น้องเนาะทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อชอบก็จัดขาดก็ผ่านเนาะธรรมดาครับเลขก็มีเขาไม่หลุดกับพิจารณาจะเวขาวเด้อพี่น้องเด้อกล่าวคำว่าสวัสดีครับเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าจะพบกันใหม่กับคำว่าขอบคุณครับ